สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วในรายการ Singapore on Site รายการที่ BangkokOnSite ร่วมกับ LivingPop พาทุกคนไปสำรวจการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการจัดการบ้านเมืองของประเทศสิงคโปร์เพื่อถอดบทเรียนการพัฒนามาปรับใช้ในบ้านเรานะครับ ถ้าพูดถึงการเดินทางในเมืองเนี่ย นอกจากระบบขนส่งมวลชนอย่างรถเมล์หรือรถไฟฟ้าแล้ว หนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่มีส่วนอย่างมาก ในการช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัด รวมทั้งเป็นทางลัดเชื่อมต่อระหว่างแต่ละพื้นที่ของเมืองเข้าด้วยกัน ก็คือระบบทางด่วนนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าในประเทศอย่างสิงคโปร์เองเขาก็มีทางด่วนด้วยเช่นกัน เพราะอย่างนั้นในวันนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆ มานั่งรถเมล์ชมภาพบรรยากาศสวยๆ ของทางด่วนในสิงคโปร์พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างของทางด่วนที่นี่ ซึ่งอาจจะมีอะไรดีๆ ไปเป็นแง่คิด หรือต้นแบบการพัฒนาให้กับบ้านเราในบางมุมก็เป็นได้นะครับ สิ่งที่ต้องพูดถึงอย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของรูปแบบทางด่วนนะครับ ถ้าเอาตามที่คนทั่วๆไปนึกถึงเวลาพูดถึงทางด่วนในกรุงเทพ เราก็มักจะนึกว่าทางด่วนเนี่ยก็คือทางยกระดับที่สร้างซ้อนอยู่เหนือถนนด้านล่าง เราเลยมีคำพูดติดปากว่าขึ้นทางด่วน เพราะเราคุ้นชินกับการผ่านด่านจ่ายค่าผ่านทาง แล้วได้ขึ้นไปใช้ทางยกระดับข้างบน แต่สำหรับในประเทศสิงคโปร์ซึ่งในปัจจุบันมีเครือข่ายทางด่วนอยู่ทั้งหมด 11 สาย ระยะทางยาวรวมกันประมาณ 160 กิโลเมตร ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับประเทศที่เป็นเกาะเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ย รูปแบบเส้นทางของทางด่วนที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นทางระดับพื้นดิน มีบางช่วงที่เป็นสะพานและอุโมงค์ กับทางยกระดับช่วงสั้นๆ ตามจุดที่เป็นทางแยกต่างระดับเท่านั้นครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าปัจจัยหลักที่เขาสามารถทำทางด่วนเป็นระดับดิน ซึ่งใช้งบประมาณน้อยกว่าทางด่วนยกระดับเกือบทั่วเมืองอย่างในกรุงเทพได้เนี่ย ก็มาจากการวางผังเมืองที่เป็นระบบมาตั้งแต่ต้นทำให้เวลาพัฒนาโครงการขนาดใหญ่อะไรของที่นี่ มักจะไม่มีปัญหาการเวนคืนที่ดิน ก็เลยช่วยให้ดำเนินการได้ง่ายครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจสำหรับทางด่วนที่นี่ก็คือเรื่องพื้นฐานอย่างการตั้งชื่อครับ หลายคนที่ได้ใช้ทางด่วนทั้งในบ้านเราหรือในต่างประเทศอีกหลาย ๆ แห่ง ก็อาจจะได้เห็นแนวทางการตั้งชื่อสายต่างๆ ของทางพิเศษหรือทางด่วนกันหลากหลายรูปแบบ ทั้งตั้งตามชื่อต้นทางปลายทาง ตั้งตามเขตสำคัญที่ทางด่วนสายนั้นพาดผ่าน หรือตั้งตามสภาพภูมิประเทศของทางด่วนสายนั้นๆ เช่นสายเลียบทะเล สายผ่านภูเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งสำหรับสิงคโปร์ซึ่งเป็นเมืองที่มีระบบทางด่วนสลับซับซ้อนอยู่ถึง 11 สายเนี่ย ก็มีการตั้งชื่อทุกรูปแบบเลย ทั้งตามทิศทางของแนวเส้นทาง เช่น North South Corridor ตามชื่อเมืองต้นทางปลายทาง อย่างคาลังพยาเลบา Expressway หรือตามภูมิประเทศ เช่น Marina Coastal Expressway ซึ่งแน่นอนว่าถ้าให้เรียกชื่อกันเต็มๆแบบนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่าจำยาก หรือใช้เวลาเยอะกว่าจะเรียกกันแต่ละที ทางการสิงคโปร์เขาก็เลยกำหนดให้ทุกสายมีชื่อตัวย่อเป็นภาษาอังกฤษ 3 ตัวอักษร ซึ่งเป็นชื่อที่ประชาชนทั่วไปนิยมใช้เรียกกันแทน อย่างทั้ง 3 เส้นทางที่ผมพูดชื่อเต็มไปก่อนหน้านี้ ก็จะมีชื่อย่อคือ NSC KPE แล้วก็ MCE นั่นเอง ซึ่งการตั้งชื่อย่อนี้ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ เพราะนอกจากจะจำง่ายขึ้นแล้ว เวลาเขียนชื่อลงบนป้ายบอกทางก็ใช้พื้นที่น้อยด้วย เพราะถ้าเขียนชื่อเต็มๆยาวๆเนี่ย บางทีตัวหนังสือเต็มป้ายที่ไม่พอ ก็ต้องเบียดกันจนตัวเล็กทำให้อ่านยาก แล้วนึกถึงเวลาที่คนขับรถมาเร็วๆ เผลอๆกว่าจะอ่านได้ใจความว่าจะไปสายนั้นสายนี้ต้องเลี้ยวไปทางไหน ปรากฏว่าอาจจะขับเลยป้ายไปแล้ว เพราะงั้นการย่อชื่อให้จำได้ง่ายและใช้เวลาสั้นๆในการแยกแยะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแก้ปัญหาที่สิงคโปร์เขาเลือกนำมาใช้นั่นเองนะครับ ข้างหน้าของเรานี่ก็มีทางสัตว์ข้ามที่ที่นี่เขาเรียกว่า Eco Link ด้วยนะครับ เป็นสะพานที่เชื่อมผืนป่าทั้งสองฝั่งเข้าด้วยกัน เพื่อให้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าทั้งสองฝั่งถนนสามารถเดินข้ามไปมาได้ เพื่อชดเชยที่ถนนมาผ่ากลางระหว่างป่าทั้งสองฝั่งครับ ในไทยเองก็มีแบบนี้เช่นกัน เป็นอุโมงค์สั้นๆ ที่สร้างลอดพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กับอุทยานแห่งชาติทับลาน บนทางหลวงสาย 304 ช่วงจากจังหวัดปราจีนบุรี ไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ และน่าจะเป็นประเด็นสำคัญสุดที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้เลย ก็คือเรื่องของแนวคิดในการเก็บค่าผ่านทางของสิงคโปร์เขาครับ คือต้องย้อนกลับมาที่วัตถุประสงค์ของการสร้างทางด่วนก่อน ว่าจริงๆ แล้วไม่ว่าจะในประเทศไหนๆเนี่ย ทางด่วนก็คือทางที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นเส้นทางที่รวดเร็ว หรือเดินทางได้ด่วนกว่าทางธรรมดาตามชื่อใช่ไหมครับ อย่างเวลาเราต้องจ่ายค่าทางด่วน เราก็คาดหวังว่าเมื่อเราจ่ายเงินแล้ว เราก็จะได้ใช้เส้นทางที่รถไม่ติด ขับสบาย แต่ทุกวันนี้ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ทางด่วนแทบทุกสายในกรุงเทพกลับหนีไม่พ้นปัญหารถติด ไม่แพ้ทางธรรมดาข้างล่างเลย บางครั้งอาจจะติดหนักกว่าด้วยซ้ำ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยมีประสบการณ์กับการอยู่บนทางด่วนนาน 2-3 ชั่วโมงมาแล้ว แล้วสิงคโปร์เขาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไง แล้วเกี่ยวอะไรกับการเก็บค่าผ่านทาง ตรงนี้แหละที่ผมจะเล่าให้ฟังครับ คือสำหรับบ้านเราเนี่ยการเก็บค่าผ่านทางที่ใช้ในระบบทางด่วนกับมอเตอร์เวย์สายต่างๆนั้น จะเป็นการเก็บบนหลักการใครใช้คนนั้นจ่าย ซึ่งเงินที่เก็บได้ก็อาจจะมีทั้งเข้าหน่วยงานรัฐเจ้าของโครงการนั้นๆ หรือให้สัมปทานเอกชนก่อสร้าง แล้วเก็บค่าผ่านทางเพื่อสร้างกำไรให้คุ้มค่าก่อสร้าง แล้วก็ค่าบริหารจัดการ เรียกง่ายๆก็คือเก็บแบบอิงต้นทุน ก็เลยมีการกำหนดเรทราคาแบบตายตัวของแต่ละสายขึ้นมา ว่าสายนี้ขึ้นจากด่านนี้ไปลงด่านนี้ก็จะต้องจ่ายเท่านี้ ซึ่งเขาก็คำนวณมาเบ็ดเสร็จแล้วแหละ ว่าภายใต้ราคาเท่านี้จะคืนทุนได้ในกี่ปี แล้วจะเหลือกำไรเท่าไหร่หลังหักค่าใช้จ่ายในการดูแลและซ่อมบำรุงอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่ระบบเก็บค่าผ่านทางของไทยเราเนี่ยก็พัฒนากันมาหลายรูปแบบ ทั้งการจ่ายเงินสด บัตรเติมเงินหรือแท็กหรือระบบอัตโนมัติแบบ Easy Pass และล่าสุดคือระบบผ่านทางแบบไร้ไม้กั้น Multi Lane Free Flow หรือที่เราเรียกย่อๆว่า M-Flow ครับ ฟังดูแล้วก็เป็นรูปแบบการคิดค่าใช้จ่ายที่ดูสมเหตุสมผล แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ใครๆเขาก็ใช้กันใช่ไหมครับ แต่สำหรับที่สิงคโปร์นี้เนี่ยเขาคิดต่างออกไปครับ อย่างแรกเลยคือการเก็บค่าผ่านทางที่นี่ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เก็บตามเรทตายตัวของการใช้ทางแต่ละสาย หรืออิงต้นทุนสัมปทานเป็นหลักเหมือนบ้านเรา แต่เขาเก็บเงินโดยมีหลักการเพื่อควบคุมปริมาณรถที่ใช้ทาง ไม่ให้เกิดการติดขัดมากเกินไป ดังนั้นภายใต้หลักคิดนี้เนี่ยทำให้นอกจากทางด่วนแล้วเขาก็ยังมีการเก็บเงินค่าผ่านทางสำหรับการผ่านไปใช้ถนนธรรมดาบางสายด้วย เช่นถนนในเขตเมืองชั้นในหรือถนนที่มีรถใช้หนาแน่น วิธีการก็คือถ้าถนนสายไหนที่มีรถใช้เยอะก็เก็บแพงขึ้นเพื่อให้คนใช้น้อยลง รถก็จะไม่ติด ส่วนถนนสายไหนที่รถใช้น้อย ก็เก็บราคาถูกหรือไม่ต้องเก็บเพราะรถไม่ติดอยู่แล้ว ซึ่งแนวคิดนี้เขาก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2518 หรือเมื่อเกือบ 50 ปีมาแล้ว โดยเริ่มจากการกำหนดเขตเมืองที่มีความหนาแน่นเป็นโซนๆ แล้วตั้งด่านเก็บค่าผ่านทางดักรถที่จะเข้าไปในโซนนั้น เริ่มจากการใช้เจ้าหน้าที่เก็บค่าผ่านทางเหมือนด่านเก็บเงินดั้งเดิมของบ้านเราเนี่ยแหละครับ ต่อมาพอมาถึงยุคหลังๆ เขาก็มีการพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น โดยมีการใช้เซ็นเซอร์คอยตรวจวัดปริมาณรถยนต์บนถนนทุกสาย และคำนวณออกมาเป็นตารางเวลาโดยเฉลี่ยกันแบบรายชั่วโมงเลย โดยระบบล่าสุดที่ใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 จนถึงปัจจุบันนั้นเนี่ยเรียกว่าระบบ ERP ย่อมาจาก ElectronicRoadPricing หรือระบบกำหนดราคาถนนแบบอิเล็กทรอนิกส์ คือระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ โดยที่รถทุกคันจะต้องมีกล่องส่งสัญญาณติดอยู่ประจำรถ และตัดเงินด้วยการเสียบบัตรเติมเงิน Easy Link ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ Easy Pass ของบ้านเรา แล้วล่าสุดนี้ก็สามารถตัดเงินออนไลน์ได้แล้วด้วย ซึ่งเอาจริงๆ ระบบนี้ก็ถือว่าไม่ไฮเทคเท่าระบบเก็บค่าผ่านทางยุคใหม่สุดของไทยนะ เพราะระบบ M-Flow ที่เราเริ่มใช้งานกันไปแล้วเนี่ย เขาใช้การถ่ายภาพรถแล้วใช้ AI วิเคราะห์ป้ายทะเบียน หักเงินจากที่เราผูกบัญชีเอาไว้ได้โดยตรงเลย อันนี้ถือว่าของเราล้ำกว่าครับ และการเก็บค่าผ่านทางแบบอิงตามปริมาณรถยนต์ที่ใช้ถนนนี้เอง ก็เลยทำให้ทางด่วนของเขาเป็นทางที่ด่วนได้จริงๆ แถมโซนใจกลางเมืองที่มีคนใช้งานหนาแน่น ก็จะเจอกับปัญหารถติดน้อยลง ยิ่งพอเอาวิธีการแบบนี้ไปใช้ประกอบกับการมีระบบขนส่งมวลชนดีๆ มารองรับการเดินทางทั่วเมืองแล้วเนี่ย ก็ยิ่งเป็นการแก้ปัญหาการจราจรได้อย่างเบ็ดเสร็จเลย เพราะอย่างบางคนอาจจะมีรถส่วนตัวก็จริง แต่พอจะเดินทางไปในช่วงเวลาที่ค่าทางด่วนแพง ก็อาจจะเลี่ยงไปใช้รถเมล์หรือรถไฟฟ้าแทน ก็ช่วยลดปริมาณรถยนต์บนถนนไปได้ ในช่วงเวลานั้นๆ ใครที่มีกำลังพอจะจ่าย ซึ่งอาจจะเป็นคนส่วนน้อย ก็ยอมจ่ายเพื่อใช้ทางด่วนไป แต่ในขณะเดียวกันพอถึงเวลาที่คนใช้ถนนน้อย ราคาค่าผ่านทางก็จะถูกลง ไปจนถึงผ่านได้ฟรีเลยในบางช่วงเวลา ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาให้ทุกคนสามารถใช้เส้นทางได้อย่างเท่าเทียม และการเก็บค่าผ่านทางแบบนี้ก็จะหมุนเวียนไปตามรอบความต้องการใช้ถนนในทุกๆวันนั่นเองครับ และเจ้าอุปกรณ์ใหญ่ๆที่เรากำลังจะวิ่งลอดผ่านอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือด่านเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบ ERP ที่คอยหักเก็บเงินในบัตรจากรถที่เดินทางผ่านทุกคันนั่นเองครับ ฟังกันมาขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอยากจะเห็นการทำงานของระบบด่านเก็บค่าผ่านทางที่ว่านั่นแบบชัดๆกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะแวะพาไปดูที่หน้าด่าน ในช่วงเวลาที่เราจะได้เห็นการปรับราคาตามปริมาณการใช้รถยนต์กันครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ใกล้ด่านเก็บเงิน ERP แห่งหนึ่งบนทางด่วนสาย CTE หรือ Central Expressway ครับ ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าหลักคิดในการเก็บค่าผ่านทางของเขา ก็คือการควบคุมปริมาณการจราจร ดังนั้นเขาก็จะมีการพัฒนาระบบให้เก็บเงินตามช่วงเวลาที่มีการจราจรคับคั่งจริง ๆ นั่นก็คือชั่วโมงเร่งด่วนเช้าเย็นนั่นเอง เช่นด่าน 0001 ช่วง 7 โมงถึง 7 โมง59 นาทีราคา 1 ดอลลาร์ แต่พอช่วง 8 โมงปุ๊บ ราคาอาจจะขึ้นไปเป็น 3 ดอลลาร์ แล้วพอช่วง 10 โมงก็อาจจะปิดระบบให้ผ่านทางได้ฟรี ซึ่งก็จะเป็นการชี้นำแบบไกลๆว่าถ้าคุณไม่อยากเสียเงินแพง ก็ออกเช้าขึ้นสักหน่อย หรือถ้าไม่ได้มีธุระรีบด่วนก็ออกสายๆสักนิด อะไรแบบนี้นั่นเองครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงครึ่ง ซึ่งราคาในตอนนี้ก็จะเป็นตามตัวเลขที่ขึ้นบนจอเลยนะครับ จะเห็นว่าราคาค่าผ่านทางปัจจุบันของรถแท็กซี่กับรถยนต์ทั่วไปอยู่ที่ 2 ดอลลาร์ รถเมล์อยู่ที่ 3 ดอลลาร์ ส่วนรถบรรทุกขนาดใหญ่จะอยู่ที่ 4 ดอลลาร์ครับ สำหรับตัวเลขสีเขียวๆที่อยู่ตรงกลางด้านบนสุด ก็คือช่วงเวลาที่เก็บเรทราคาปัจจุบัน ซึ่งก็หมายถึงว่าราคาที่เก็บอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นราคาระหว่างช่วง 8 โมง 5 นาทีไปจนถึง 9 โมง 55 นาที ดังนั้นเดี๋ยวพอถึงเวลา 9 โมง 55 นาที ค่าผ่านทางบนจอก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เราได้เห็นกันครับ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมง 54 กว่าๆแล้ว อีกไม่กี่วินาทีเราก็จะได้เห็นการปรับราคากันแล้วนะครับ เรามานับถอยหลังกันเลย อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ตรงเวลาเป๊ะเลย ตอนนี้ค่าผ่านทางรถยนต์ทั่วไปกับรถแท็กซี่ก็ลดจาก 2 ดอลลาร์ลงมาเหลือแค่ 1 ดอลลาร์ รถเมล์ลดจาก 3 ดอลลาร์เหลือ 1.5 ดอลลาร์ รถบรรทุกลดจาก 4 ดอลลาร์เหลือ 2 ดอลลาร์ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ลดจาก 1 ดอลลาร์เหลือ 0.5 ดอลลาร์ครับ อ้อ หลายคนที่คุ้นเคยกับทางด่วนในเมืองไทยอาจจะแปลกใจ แต่ทางด่วนที่สิงคโปร์นี่เขาอนุญาตให้รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ได้แยกเลนพิเศษอะไรด้วย ก็คือให้วิ่งร่วมกับรถยนต์ได้เลย ซึ่งเหตุผลหลักๆที่เขาทำได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอะไรด้วย ก็คือมารยาทและวินัยในการขับขี่ยานพาหนะโดยรวมของผู้คนนั่นเองครับ หลังจากที่เรารอกันมาอีกพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่รถยนต์บนทางด่วนสายนี้น้อยลงจนไม่มีความแออัดแล้ว คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าหน้าจอแสดงราคาทั้งหมดก็จะดับไปเลย หมายถึงว่าช่วงนี้เป็นต้นไปเนี่ยรถยนต์ทุกคันก็จะสามารถใช้ทางด่วนได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ซึ่งก็จะกลับมาเริ่มเก็บค่าผ่านทางกันอีกครั้งในช่วงที่ทางด่วนเริ่มหนาแน่นขึ้น ก็คือในช่วงเย็นนู่นเลยนั่นเอง แล้วพอถึงกลางดึกที่ไม่ค่อยมีรถวิ่งแล้ว ก็จะเป็นอีกช่วงเวลาที่เปิดให้ใช้ได้ฟรีจนถึงเช้าเช่นกันครับ ซึ่งเรทราคาที่เราเห็นกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะใช้หมุนเวียนอยู่เท่านี้ตลอดไปหรอกนะครับ แต่เขาจะมีการเก็บสถิติมาวิเคราะห์อยู่เรื่อยๆ และจะมีการอัปเดตราคาค่าผ่านทางให้ทราบอยู่ตลอด โดยที่ผู้ใช้รถใช้ถนนก็สามารถคอยติดตามเช็คเรทราคาในช่วงเดือนนั้นๆกันได้ ผ่านทางสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆของรัฐ ทั้งหน้าแอป หน้าเว็บไซต์ แล้วก็ทางสื่อโซเชียลมีเดียอื่นๆครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบทางด่วนและการเก็บค่าผ่านทางของประเทศสิงคโปร์ที่อาจจะสะท้อนมุมมองที่ว่าบางครั้งการคิดในมุมที่แตกต่างไปจากรูปแบบทั่วๆไปที่ใครๆเคยทำกันมาโดยเลือกมองไปที่ต้นเหตุของปัญหาแทนที่จะมองเพียงภาพรวมของระบบก็อาจจะสามารถสร้างประโยชน์ในหลากหลายมิติและเข้าถึงการแก้ปัญหาที่แท้จริงได้มากกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวการพัฒนาไม่ว่าทั้งของสิงคโปร์และของไทยก็ร่วมติดตามรายการ Singapore on Site และรายการอื่นๆของเราได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook ของ LivingPop และ BangkokOnSit เลยนะครับ และหากถูกใจรายการของเราก็ร่วมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันได้เลย และพบกันใหม่ในรายการ Singapore on Site EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ